สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระครับ อี พี ที่ หนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับขอรู้เพิ่มเติมนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกตนะครับนะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ นะครับหลังเป็นเจดีย์แล้วก็มีฝังตะกรุดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับฝังตะกรุดนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับในอัลปาก้านะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทยืนนะครับศรีสะเกษนะครับ รายการที่สี่นะครับเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ รายการที่ห้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับทองผสมนะครับ การที่หกครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลปีหนึ่งแปดนะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับ การที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปีห้าเจ็ดครับเนี่ยครับท่านหลวงพ่อปลูกเสกนะครับ ภาพสวยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่แปดนะครับเป็นซุ้มกอครับ ซุ้มกอเก่าครับซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับนี่ครับ มีคราบลานะครับ เก่าเลยนะครับสามร้อยบาทครับ ซุ้มกอนะครับ รายการที่เก้าก็เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับรายการที่เก้านะครับซุ้มกอนะครับเนี่ย รายการที่สิบนะครับเป็น เหรียญครูบาอินสมนะครับ เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับนี่ครับวัดทุ่งน้อยนะครับ ครูบาอินสมนะครับวัดทุ่งน้อยครับสภาพใช้นะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็น ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีจานนะครับ จานหน้าจานหลังนะครับตรงนี้มีปิดทองนะครับเมฆพัดเก่าๆนะครับ นะครับจานนะครับจานมือนะครับ เมฆพัดเก่าๆนะครับได้มาสององค์นะครับ ครับรายการที่สิบสองก็เป็นพระปิตาเหมือนกันนะครับเนื้อเมฆพัดเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็แต่งนะครับนะครับ รอยแต่งพิมพ์นะครับแล้วก็มีรอยจานนะครับ เมฆพัดเก่านะครับออกซีดๆแล้วนะครับ สิบสามครับเป็นเหรียญของ พ่อทองสุขนะครับ ทองติดข้างนะครับเป็นเหรียญของพ่อทองสุขนะครับ สิบสี่นะครับเป็น ขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ เห็นมวลสารนะครับ สิบห้านะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับเนี่ย สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สิบหกนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเลี่ยมเก่านะครับ สภาพใช้นะครับเนี่ยครับ รอยโดนสภาพใช้มานะครับเปิดหน้าครับเรียกเปิดหน้าหลังนะครับ โลหะเก่าๆเลยนะครับสิบหกครับ นะครับ เจ็ดก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันครับเป็นเตารีดนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ ตรงสื่อคมชัดนะครับนะครับ รอยตัดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นนางพญานะครับ เป็นนางพญาเก่านะครับ มีแร่นะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิตาเก่านะครับคุกลักนะครับปิดทองนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับ ปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อจงนะครับแล้วก็ตอกชื่อด้านหลังนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ ยี่สิบสองก็เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันครับได้มาสองเหรียญนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ยี่สิบสามครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดอาปาเช่นะครับหล่อโบราณนะครับนี่ครับคมๆเลยนะครับเนี่ย ยี่สิบสี่นะครับเป็น พระใสนะครับ พระใสนะครับ เป็นพระใสนะครับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดูนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ มีจานด้านล่างนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่ห่วงเชื่อมนะครับ ก็มีจานนะครับ ยี่สิบเจ็ดเป็นหนังเสือนะครับ กุดหนังเสือนะครับ ยี่สิบแปดเป็นเบี้ยแก้เก่านะครับ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับนี่ครับกระหนกข้างนะครับนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น สมเด็จข้างอุนะครับเจ้าคุณนอนะครับนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับคนค้นพระนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ